ฝ่ายคฤหัสถ์ เรียนท่านผู้ร่วมพิธีทุกท่านครับกระผมขออนุญาตนำเรียนกำหนดการพิธีถวายต่างๆในเขตอำเภอเมืองน่านอำเภอภูเพียงอำเภอเวียงสาและอำเภอแม่จริมจำนวน สี่สิบสี่ วัด
ธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะ
ครับ
อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ครับซึ่งมีองค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถท่านเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิ โดยมูลนิธิ
ของสถาบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมูลนิธิ ที่มีต่อพระสงฆ์นิกร ทั้งในส่วนของ ประชาชนทั้งในส่วนของคณะสงฆ์
ต่อไปเลี้ยงเลยไม่ต้องเรียกมาป้า
กับนิมนต์อติภาค
เอามา
สันตจิตโต ดิ วัดท่าช้างตำบลยายเวียงอำเภอเมืองน่านวัดน้ำล้อมตำบลยายเวียงอำเภอเมืองน่าน
ไป มา
มหาเถระท่านพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกรูปครับซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ กฤษเพชรเพชรรัตน์บุรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนา จังหวัดน่าน ญาติโยมเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมทั้ง สื่อมวลชนทุกท่าน จากสภากาชาดไทย ที่ได้เล็งเห็นถึงความ ลำบาก ในส่วนของคณะสงฆ์ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการมาณโอกาสนี้ด้วยขออนุโมทนา ปริวานาภูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโส
โยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา ภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอ
โอ้ยัง จดจดจ้องจ้องอยู่ครับ
ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
เราจะถ่ายภาพเอาแบบไหนดี
พี่คอมไปเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนี่แหละอะไรก่อน
อาจารย์อาจารย์อยู่ไหน คน